สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำ airdrop นะครับหรือว่าล่า airdrop ของตัว Project Parallel นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับเขา confirm มาแล้วนะว่าจะมีการแจก airdrop นะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าในตัวของเว็บ testnet เนี่ยเขาก็มีเพิ่มเมนู airdrop มาให้ด้วยนะครับก็น่าจะไม่พลาดแล้วแหละนะครับก็วันนี้นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาสอนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็อยากจะทำตามอย่างละเอียดนะครับวิดีโอนี้ผมตั้งใจจะมาทำอย่างละเอียดให้ทุกคนดูเลยเนาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เพิ่งจะมาหัดลุยครั้งแรกนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เป็นมือเก่าหรือว่าคนที่เก่งแล้วนะก็สามารถไปดูในตัวของทวีตได้เลย ผมจะโพสต์รายละเอียดคร่าวๆไว้ให้นะครับสามารถไปกดดูแล้วก็ทำตามคร่าวๆได้เลยนะครับผมก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับโอเคก็สำหรับใครที่อยากจะทำตามนะสามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับตัวของ Parallel Airdrop นะครับวันนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับโปรเจกต์เขาแล้วกันเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับว่าตัวโปรเจกต์เขาทำอะไร สามารถไปลองอ่านดูได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คร่าวๆแล้วกันนะก็คือไอตัวของ Raise Fund เนี่ยนะครับเขาระดมทุนได้ประมาณสัก 34 ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัว Investor ที่ลงทุนเนี่ยก็หนึ่งในนั้นก็จะมี Coinbase ด้วยนะครับ Coinbase ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะมาให้ดูเฉยๆนะครับผมว่าเขาได้ raise fund เยอะนะครับ ซึ่งตัวของโปรเจกต์ที่ได้ raise fund เยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็ น่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มี airdrop นะซึ่งวันนี้เราจะมาทำตัว testnet กันนะครับ ซึ่งเป็นการทำ airdrop ที่ไม่ต้องเสียเงินนะสามารถทำได้ฟรีเลยนั่นเองนะครับ โอเค มา เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะนะครับ มาที่ข้อที่ 1 ก่อนละกันนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้มานะครับ เดี๋ยวข้อมูลต่างๆ ลิงก์ต่างๆ หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำ airdrop เนี่ย นะครับ ก็จะแปะไว้ที่ใต้ description นี้ทั้งหมดนะครับ สามารถกดเข้ามาแล้วก็ ทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเค กดมาปุ๊บเนี่ย เราจะเจอกับในหน้านี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใช้งานการ bridge นะครับ จากตัวของ Chain Sepolia นะครับ ไปที่ Chain Parallel Testnet นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับ เพื่อนๆต้องไป add chain มาก่อนสำหรับใครที่มี MetaMask แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เพิ่ม chain นะ สามารถลองไปหาวิธีเพิ่ม chain ได้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Chain Sepolia นะครับผมแล้วก็ chain ตัวนี้นะครับ ซึ่ง chain ตัวนี้นะครับข้อมูลเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นั่นเองสามารถไป add ได้นะครับ โอเคนะทีนี้การที่เราจะ bridge นะครับเหรียญ Ethereum ได้นะครับเราก็จะต้อง มีตัวโทเค็นฟรีก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มีลิงก์แปะไว้ที่ใต้ description แล้วนะครับ สามารถกดเข้ามาได้ นะครับ ก็จะมี 2 เว็บ นะครับ มีเว็บนี้นะครับ แล้วก็เว็บตัวนี้ ซึ่งเว็บนี้นะครับก็จะใช้ในการขุดเนาะอาจจะใช้เวลาประมาณสัก5นาที 10 นาทีนะฮะกว่าจะได้มาก็นานนิดนึงนะครับก็คือ copy address ของเรานี่แหละ นะครับ copy มานะ copy ตัวนี้นะแล้วก็มาวางตัวนี้ แล้วก็กดที่ start mining นะครับมาเช็ค captcha ด้วย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ login ก่อนนะครับ login ก่อนแล้วก็ วาง address ไปได้เลยนะครับแล้วกดที่ send me ether นะครับซึ่งอันนี้ผมเพิ่งรับไปเมื่อ 28 นาทีที่ผ่านมานะครับเขาเคลมได้แค่วันละ5วันละ 1 ครั้งเท่านั้น นะสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ก็แค่วาง address แล้วก็กดที่ I'm not a robot นะครับแล้วก็กดที่ send me ether นะครับจากนั้นเนี่ยEthereum ก็จะเข้าไปที่ตัวของ Sepolia Network ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้นะ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับโอเคเมื่อเราได้โทเค็นEthereum testnet มาแล้วนะครับเรามาที่ตรงนี้จากนั้นเนี่ยเราก็ bridge เลยครับนะซึ่งผมแนะนำให้ bridge สักประมาณ 0.1 ether ละกันนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันเป็นเงินฟรีเนาะนะครับมันเป็นแบบ Ethereum testnet ที่เราสามารถเคลมได้ทุกวันอยู่แล้ว นะครับจากนั้นเนี่ยก็กดที่ bridge ได้เลยนะครับปึ๊บ โอเคนะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ confirm ครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ขึ้น success เรียบร้อยแล้ว นะครับเราสามารถมาดูตัว transaction ได้ที่ตรงนี้นะครับ activity นะครับแล้วก็มากดที่ ETH นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผม bridge ไปรอบหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาสอนนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันล่าสุด อันนี้อันข้างบนนี้อันล่าสุดโอเคนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะ confirm แค่ chain Sepolia อยู่นะครับแล้วก็อีกอันก็จะเป็น chain ตัวParallel testnet นะครับถ้าเกิดว่าขึ้น confirm แบบนี้แบบ2ตัวนี้นะฮะเราสามารถมาดูที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Parallel testnet นะครับแล้วก็ไอตัวของโทเค็นเนี่ย Ethereum นะครับมันก็จะโชว์ตัวนี้ นะครับซึ่งอันนี้เป็น transaction ก่อนหน้านี้ที่ผม bridge มานะ 0.1 Ether นะครับถ้าเกิดว่า transaction นี้ confirm ทั้งคู่นะครับแบบนี้นะมันก็จะบวกมาเป็น 0.2 นั่นเองนะครับซึ่ง chain ตัวนี้นะครับเพิ่มยังไงนะครับก็ให้เรานะมากดที่ตัวMetaMask เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มากดที่จุด3จุดฝั่งขวานี้ นะครับแล้วก็มากดที่ setting ครับแล้วก็มากดที่ network นะครับแล้วก็มากดที่ add network ครับผม แล้วเขาก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็เรามากดที่ตัว add network manually ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว network name นะครับตัว URL Chain ID แล้วก็สัญลักษณ์ตัว currency เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description เนาะเพื่อนๆสามารถ copy นะครับแล้วก็เอามาวางแล้วก็กดที่ save ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาที่ตัว MetaMask นะครับแล้วก็ มากดที่พิมพ์ไปว่า parallel ตัวนี้นะครับ อ่ะ Parallel ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น testnet สามารถกดเข้ามาดูได้ โอเคไหมครับ โอเค ขั้นตอนที่ 1 เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการ bridge เนาะก็ไม่มีอะไรแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราจะมาที่เมนูตัวแอปกัน นะครับผมแล้วก็มาที่เมนูของตัว airdrop นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมลองทำแล้วนะฮะในการกรอกโค้ดรับ airdrop นะมันก็ มีนิดนึงนะครับ คืออาจจะต้องทำหลายรอบนะครับ ซึ่งขั้นตอนจริงๆก็ไม่ได้ยากครับ มันจะมีขั้นตอนให้เรากรอกโค้ดนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะกรอกโค้ดของต้นทางที่ผมไปเจอตัวข้อมูล airdrop ตัวนี้มาแล้วกันนะเพราะถือว่าแบบ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็ให้เกียรติเขาเพราะว่าเขามาแชร์ข้อมูลให้กับผมเนาะ ผมก็จะเอาโค้ดของเขามากรอกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากจะกรอกโค้ดของผมก็สามารถกรอกได้ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้ลิงก์นี้เหมือนกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะ สามารถกรอกได้เลยนะครับ โอเคฮะ อันนี้ผมจะกรอกโค้ด ของ คนที่ผมไปเจอข้อมูลมาแล้วกัน โอเค แล้วกดที่ next step ได้เลย เขาบอกว่าทีมนี้นะครับเต็มแล้วนะครับ ก็ ลองinvitation code อื่นดูนะ เดี๋ยวผมลองหาโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ next step นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่กรอกโค้ดของผมนะ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้นะว่าแบบทีมเต็มนะครับ ให้ลองใช้ตัวโค้ดอื่นดูนะครับ ก็สามารถกรอกโค้ดของเพื่อนๆได้นะ ซึ่งใครที่แบบกรอกโค้ดผมแล้วนะครับ แล้วก็ได้โค้ดแนะนำเพื่อนมาแล้ว สามารถแปะไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนเลยนะ อันนี้ผมกด next step อีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้คือได้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการ connect wallet ครับ ก็คือ wallet ตัวนี้นี่แหละนะ กดที่ sign ได้เลย กดที่ sign ทีหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ก็นี่แหละนะครับ อันนี้คือปัญหาในตอนนี้นะ ที่แบบว่ามันอาจจะเออนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามัน sign ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการ connect ตัว account นะครับ ก็คือ X account นะฮะ ก็คือ Twitter นั่นเอง นะครับ แล้วก็มา follow ตัว account ของเขานะครับ แล้วก็ retweet แค่นี้เอง จากนั้นคุณก็กด start ได้เลยนะครับ โอเค ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เอาไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ขั้นตอนนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ผมไปทำขั้นตอนอื่นแล้วกันนะครับ เมนู airdrop นี้เพื่อนๆก็ลองไปทำเองแล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่ามันมีแค่เมื่อกี้เองนะ ก็คือแบบกรอกโค้ดเสร็จปุ๊บก็ไปกด sign ตัว address นะครับ account นะฮะ แล้วก็ทำการ connect กับตัว Twitter แค่นี้เองนะครับ อ่ะ ทีนี้เราข้ามมาที่ตัวของParallel account ก่อนละกันนะครับ ให้เรามากดที่ตัวนี้ นะครับ create parallel account นะครับ กดปุ๊บ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรา sign transaction นะ กดที่ confirm ได้เลย โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี Account ใหม่มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Parallel Account นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นคนละ address กับที่เรา connect มากับ MetaMask นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามา claim token ของตัวแพลตฟอร์มนะครับโดยมากดที่แอปตัวนี้ นะครับ แล้วก็มากดที่ wallet นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เรามากดที่ตัวนี้ครับ get test tokens นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มตัวยังไม่ได้สร้างตัวของ account ของเขาเนี่ย มันจะยังไม่สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ผมกดที่ confirm แล้วกัน โอเคนะครับ อันนี้ transaction confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถลองมาเล่นเมนูต่างๆ พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ลองกดดูแล้วกันว่าแบบมีอะไรให้เราทำบ้างอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองกด transfer ตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะลอง transfer มาสัก โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวรอเขาทำ transaction ให้สำเร็จก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัวของ EOA balance นะครับ เราก็จะเจอกับตัวEthereum นะครับ ที่ผม transfer มาเมื่อกี้ 0.05 Ether นะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็ลองมาเล่นเมนูตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็ลอง deposit ดูนะครับ จริงๆมันก็น่าจะเป็นเมนูที่เหมือนกับเมื่อกี้นะ อันนี้ผม transfer มาแล้ว ก็ไม่ทำซ้ำแล้วกัน transfer นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ลอง transfer กลับนะ จาก parallel account ไปที่ MetaMask นะครับ 1 อันนี้ 5,000 แล้วกัน อ่ะ อย่างละครึ่งนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมมองว่าการใช้งาน testnet เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแบบ เป๊ะๆก็ได้ แบบว่ามันเป็นการทดลองนะครับ testnet เนี่ยมันเป็นการแบบให้ user มาใช้งานแล้วก็ ทดลองใช้ตัว แอปที่เขาสร้างขึ้นนะครับ ผมว่ามันเป็นยังไง หรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันโอเคไหม มันลื่นไหลไหม หรือว่ามันมีบั๊กตรงไหนไหมอะไรเงี้ย นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะช่วยให้กับผู้พัฒนาเนี่ยเขาจับจุดได้ง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งเราอาจจะแบบลองมาเล่นทุกตัวดูก็ได้นะครับ อันไหนที่ลองกดได้ก็ลองกดไป เพราะว่ามันเป็นเงินฟรีอยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับอย่างเช่นตัวของหน้า wallet เนี่ย ตัวนี้นะ wallet ที่เรากำลังทำตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละนะครับ import token เนี่ยก็ลองกดดูนะครับ อาจจะมีเมนูบางตัวที่ผมไม่ได้ทำก็ได้นะ เนี่ย deposit เนี่ยจาก MetaMask มาที่ตัว parallel account นะครับเมื่อกี้ก็เรา transfer ไปใช่ไหมฮะ transfer มาที่ MetaMask เนาะจาก parallel มาที่ MetaMask นะครับ ทีนี้เราสามารถ deposit กลับได้นะครับ ก็คือจาก MetaMask มาที่ parallel account อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ 2,500 ละกัน แล้วกดที่ confirm deposit ตัวนี้นะครับ โอเคอันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ ก็คือโอนตัวของ token testnet เนี่ยนะครับ จาก MetaMask ของเรานะ มาที่ Parallel Account นะครับ แล้วก็ transfer จากตัว Parallel Account นะครับ ไปที่ MetaMask ของเรานะครับ ผมก็ลองมากดเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เรากด get testnet token เนี่ยนะครับตัวนี้เนาะเราจะได้ตัว NFT มานะครับ ได้ NFT มานะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ในตัวของlending ได้นะครับ เมื่อกี้เราลองทำ airdrop ไปแล้วเนาะ airdrop มันเป็นเอ๋อนะครับ มันทำไม่ได้นะ เพื่อนๆลองไปทำซ้ำๆดูแล้วกัน wallet เราทำไปแล้วก็คือหน้านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว lending ครับผม lending นะ เมื่อกี้เรากด get token มานะครับ เราจะได้ตัวอันนี้มาอันหนึ่งนะครับ เราสามารถมากด supply ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว AA wallet ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด select all ได้เลยนะครับ กดที่ supply 1 NFT นะครับ กด confirm โอเคฮะ จากนั้นกดที่ go to borrow ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ไอตัวเนี้ยเราสามารถมาถอนได้นะครับ ถ้าจะแบบไม่ได้จะเพิ่มตรงนี้แล้วนะครับ ที่เรากดเมื่อกี้เนาะสามารถมา withdraw ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น get credit from NFT tokens นะครับ ซึ่งเราไม่มีนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้ไม่มีเลยนะครับ ต่อมาเลื่อนมาที่ ERC 20 token นะครับ ตอนนี้เรามี ตัว ทั้งหมดอยู่ทั้งหมดประมาณ 4-5 ตัวนะครับ มี BTC นะครับ DAI USDT USDC นะครับ แล้วก็ ETH token นะครับ ก็สามารถมา supply ได้ นะ นี่มา supply ได้ นะครับ ก็ supply ได้ทั้งตัว AA Wallet นะครับ MetaMask ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมลองสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ผม available อยู่ที่ 0.07 นะครับ ผมจะ supply สัก 05 ละกันนะครับ แล้วกดที่ supply ตรงนี้ confirm เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ supply ตัวนี้นะครับ 2,500 กด supply ได้เลย confirm นะครับ โอเค ก็แค่นี้ครับ เพื่อนๆ สามารถลองมากดเข้ากดออกนะครับ กด supply กด borrow หรือว่ามายืมพวกนี้ได้นะครับ ผมก็เป็นการทดสอบนะครับตัวฟังก์ชันต่างๆนะฮะในเมื่อเป็น testnet เนาะก็คือเขาต้องการให้เราเข้ามาทดสอบอยู่แล้ว สามารถมากดได้ อันนี้ผมไม่กดต่อแล้วนะ เพราะว่าทุกคนลองไปทำเองกันดูนะครับ ไม่ยากครับ กด supply แล้วก็เลือก account หรือว่ากระเป๋าแค่นั้นเองเนาะแล้วลองกดดูนะครับ แค่นี้เอง โอเค ต่อมาครับ ในหน้า lending นะ เราก็ทำประมาณนี้นะครับ ลองทำเองดูนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มากดที่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ เขาเปิดให้เราทำหรือยัง ก็น่าจะยังทำไม่ได้นะตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับ เรามาดูตัว Uniswap Uniswap ก็ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ขึ้นแบบต้นทางกับปลายทาง หรือว่าตัวของ UI เขายังไม่สำเร็จนะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลองมาติดตามแล้วก็ลองมาเข้ามาอัปเดตบ่อยๆแล้วกันเนาะว่า 2 ตัวเนี้ย เขาพร้อมให้เราทดลองเข้าใช้งานหรือยังนะครับ แต่ว่าณตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ยังไม่ได้พร้อมให้ใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ลองเข้ามาดูบ่อยๆได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตอนช่วงที่ผมอัดคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงแบบเริ่มต้นมากๆเลย เพราะว่าเขาเพิ่งประกาศมาเนาะแล้วก็ ผมก็เอามาทำคลิปเลยนะครับ อาจจะแบบว่าไวไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถลองมาติดตามดูได้ ถ้าเกิดว่า ตอนไหนที่เขาสามารถให้ทดลองเข้ามาใช้งานฟังก์ชัน 2 ตัวนี้นะครับ ก็ทดลองเข้ามาใช้ซะแค่นั้นเอง นะครับ เพราะว่า Bridge นะครับ Lending Wallet เมื่อกี้เราใช้มาหมดแล้วที่ผมสอนเมื่อกี้เนาะBridge ก็ทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละนะครับ แล้วก็เหลือแค่ตัว airdrop นี่แหละ นะครับ ที่ มันยังไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองอีกรอบแล้วกัน เนี่ยเห็นไหมครับคือมันไม่ได้นะครับ สมมติว่าได้เสร็จปุ๊บเนาะกดที่ sign นะครับ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ connect เสร็จปุ๊บนะครับ ไป follow นะครับ แล้วก็ retweet โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะได้ก็แบบ ลองกดนานมากเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ แต่ว่า เขาอาจจะปรับปรุงแล้วก็ได้นะ ตอนที่แบบเพื่อนๆเข้ามาเห็นวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ล่าสุดที่ผมกดเข้ามาเนี่ย มันอาจจะแบบมีปัญหานิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเรากด ตัวของ sign ตัว address เราเสร็จปุ๊บ หรือว่า account MetaMask เรานะครับ ก็กดที่ connect X platform นะครับ แล้วก็กด follow แล้วก็ retweet นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มี leaderboard my team airdrop แล้วก็ statistic นะครับ ก็ leaderboard นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของผมเองนะครับ แล้วก็ my team อันนี้ผมก็ยังไม่มีทีมเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็จะกรอกโค้ดผมก็สามารถกรอกได้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ 4FE68 นะครับผม แล้วก็ airdrop ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะแบบว่า นับจากตัว point นะครับ เหมือนกับว่าเขาจะนับ point อ่ะ ถ้าเกิดว่ายิ่ง point เยอะก็มีโอกาสที่จะแบบได้ airdrop เยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสอะไรสามารถลองไปเชิญเพื่อนได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้ฮะ สามารถกรอกโค้ดตัวนี้ได้นะ 4FE นะครับ 68 แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเข้ามาเป็นทีมเดียวกันกับผมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ที่กำลังจะเก็ง airdrop หรือว่าลุย airdrop กันนะครับ ยังไงก็ ลองมาทำกันดูนะครับ แล้วก็เป็น testnet ด้วยนะครับทำฟรีนะ ไม่เสียตังค์นะครับ ก็อยากให้มาทำกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรที่มันเกี่ยวกับ airdrop ตัวนี้ หรือว่าตัวอื่นๆที่ผมเคยโพสต์คลิปไปแล้วนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ ตัวของ Twitter หรือว่า X Platform นั่นเองนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ @crypto_rrv นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้ description ไว้ให้ สามารถกดเข้ามาแล้วก็มา follow กันได้นะครับ แล้วก็ airdrop ตัวอื่นๆก็สามารถมาตามมานี้ได้ ก็จะละเอียดเหมือนกันนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่มาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ